สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาสั้นๆกันนิดนึงนะครับผมตอนนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะอินกับ Saint Seiya นะครับกลับมาอินกับ Saint Seiya อยู่นะครับเพราะว่าไปต่องานของบ็อกกี้นั่นแหละนะครับผมผมก็เลยไปเห็นงานตัวหนึ่งนะครับที่ เป็นงานของค่ายจีนแหละ ของค่ายจีนค่ายหนึ่งนะครับแต่เป็นงานลิขสิทธิ์นะลิขสิทธิ์แท้นะครับผมเป็น เอ่อสเกลเรียกว่าสเกล เอส ดี แล้วกันนะครับเป็นพวกบรอนเซนโกเซนพวกตัวละครของ Saint Seiya นี่แหละนะครับเห็นแล้วผมค่อนข้างสนใจนะครับที่ผมสนใจก็เพราะว่านี่มันจะมีชุด Cross ที่มันแบบเป็นสีทองทองเลย มันเป็นงานกล่องสุ่มนะมันเป็นงานกล่องสุ่มเซต หนึ่งก็อ่าเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเนี่ยเป็นงานตัวเนี้ย นะครับ เซตหนึ่งมันมีประมาณหกกล่องแล้วก็ตัว Secret สองกล่องมั้งนะครับ อ่าผมลองตัว Secret มาก่อน ได้ตัวมันสามารถซื้อแยกได้นะซื้อแยกได้นะครับ ได้ชุด Cross ที่มันเป็น Gold Cross Sagittarius มานะครับที่เป็นตัวเซย่านะนะครับมันจะเป็น Secret หนึ่งตัวแล้วก็มันจะมี Secret ที่เป็นคุณหนูซาโอริอีกหนึ่งตัวนะครับที่เหลือก็จะเป็นเซตแรกนะครับ หกกล่องนะผมลองสั่งมาแล้วนะครับผมลองสั่งมาแล้วแต่ว่าตัวนี้ผมสั่งแยกมาก่อนนะครับเอามาลอง test ดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับเห็น Gold Cross เห็นชุด Cross ของมันเนี่ย ผมว่ามันมันมันเงาแล้วมันสวยดีนะครับก็เลยลองมาดูนะอ่ะเดี๋ยวผมขอแกะออกดูหน่อยละกันผมแกะไปดูหน่อยนึงแล้วนะครับ เนี่ยส่วนหัวของมันแกะไปแล้วก็ลองประกอบดูแล้วนะครับ รายละเอียดหน้าตาค่อนข้างที่จะโอเคนะนะครับทำสกรีนหน้าออกมาค่อนข้างดีนะครับส่วนทรงผมก็ พลาสติกเนี่ยอาจจะยังไม่เนี้ยบมากนะครับแต่ว่าเดี๋ยวลองดูว่าจะยังไงนะฮะ ความสูงของตัวงานนะครับจะสูงอยู่ราวๆประมาณสิบ สิบสองเซนได้นะครับก็ถือว่าตัวสูงเหมือนกันนะนะครับ เทออกมาก่อนนะครับในกล่องมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูนะครับลักษณะคล้ายๆบ็อกกี้เลยนะ มันจะเป็นงานประประกอบนะครับผมมันไม่ใช่งานสำเร็จนะลักษณะคล้ายบ็อกกี้เนี่ยมีชิ้นส่วนสำเร็จมาให้นะครับที่เป็นชิ้นส่วนสำเร็จ พวกข้อต่อข้อต่อต่างๆมันมันเป็นงานที่มีจุดขยับนะบอกให้ นะครับอันนี้ก็จะเป็น เห็นไหมเงาขนาดไหนเนี่ยเงามากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผง runner ของพวกชุด Cross นะครับ พวกชุด Cross ก็จะเป็นแผง runner แบบนี้นะครับผมคล้ายๆกันกับบ็อกกี้เลยนะครับ นี่มี base action base มาให้ด้วยนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับลักษณะจะเป็นคล้ายๆการ์ดนะสามารถเก็บเป็นการ์ดได้ด้วยนะเออเท่ดีว่ะสวยดีเนี่ยตัวละครก็จะเป็นแบบนี้นะครับหลังจากประกอบเสร็จก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับตัว Saint Seiya ตัวนี้เป็นตัว Secret นะ ถ้าซื้อแยกก็ก็แพงอยู่แต่ว่า volume หนึ่งตอนเนี้ย volume หนึ่งตอนนี้เซตหนึ่งหกกล่องเนี่ย มันก็จะลุ้นตัว Secret อยู่ตัวหนึ่งนะเออผมไม่ค่อยรู้รายละเอียดเดี๋ยวผมขอได้งานมาก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยเซตหนึ่งถ้าเป็นตัว Secret เนี่ยราคาก็จะราวๆสามร้อยสี่ร้อยเลยนะ เออถือว่าแพงอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวตัวธรรมดาตัวธรรมดาจะราคาอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทเออบางทีก็ไม่ถึงร้อยนะครับ งานมันค่อนข้างราคาลงละสำหรับ volume หนึ่งนะครับ ราคาไม่ถึงร้อยผมผมว่าโอเคนะได้งานมาขนาดนี้นะครับ นี่ข้างหลังด้านในนะครับสามารถเปิดได้นะก็จะมีคู่มงคู่มือต่างๆนะครับขั้นตอนการประกอบให้นะครับ เฮ้ยถือว่าโอเค นี่ ลองดูนะครับเดี๋ยวผมป้ายยาเพื่อนๆเออว่า จะโดนเหมือนผมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดู แผงแรกเข้าก่อน นะครับดูซิว่าจะยังไง คือคือแค่เห็นสีสันก็ผมผมว่ามันมันมันเงามาก มันเป็นทำสีโครมมาให้เลยนะ ลองดูดิเนี่ย เออโอ้โห จะวิ่งไปไหนนี่ และจุดเชื่อมต่อเขาถือว่าเล็กดีนะครับถือว่าเล็กดีนะ อันนี้ Cross Sagittarius นะครับแต่เป็นตัวเซย่านะไม่ใช่ตัวไอโอลอสนะครับ อืมโอ้โหเงากริกอะ เงากริกอะ แต่ว่าเดี๋ยวตัดออกมาดูดูก่อนว่ามันจะมีตำหนิอะไรเยอะขนาดไหนนะครับ สุดยอดสุดยอด อย่างเท่นี่ หน้าเซย่า สกรีนตาออกมาก็สวยนะ ถือว่าได้ถือว่าได้นะครับ อ่าอันนี้จะเป็น part รองเท้านะครับช่วงเท้า part มือนะครับ ดูมันสะท้อนหน้าผมเลยเห็นไหมเนี่ยเงาขนาดไหนเออ เดี๋ยวดูอีกถุงนึงนะครับ ถ้าแฟนๆเซนเซย่าเนี่ยเห็นมีโดนแน่นะครับผม ถ้าใครเห็นนี่มีโดนแน่บางทีถ้าคนที่ไม่ได้ชอบบล็อกกี้นะครับอาจจะไม่ได้ไม่ได้ชอบต่อตัวงานของบล็อกกี้นะครับอยากได้ราคาที่มัน drop ลงมาหน่อยตัวนี้โอ้ยโอเคนะเออ นี่ อันนี้คันธนูกับคันศรนะครับโอ้โหคันธนูคันศรก็ยังเงาวิ้งขนาดนี้ นะฮะ อันนี้เกราะหน้านะครับ เฮ้ยใช้ได้อะ เรียบกิ๊กโอ้โห จับเนี่ย ขึ้นฟ้าเลยนะ <laughs> ใส่ถุงมือนะครับใส่ถุงมือนะ จับเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นลายนิ้วมือเลยนะ เงาขนาดนี้นะครับอันนี้ส่วนของปีกนะครับปีกของชุดครอส Sagittarius นะครับ เอออย่างเท่ว่ะ อ่ะ ส่วนถุงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของชิ้นส่วนสำเร็จต่างๆนะฮะ เทมาให้ดูเลยแล้วกัน มีอะไรบ้างนะครับ นี่พวก เกราะอกนะครับพวกช่วงเอวช่วงลำตัวอย่างนี้นะครับ นี่ พวกมือต่างๆนะครับผม สเกลมันจะเป็นสเกล เอส ดี นะสเกลไม่ได้สมส่วนนะครับแต่ก็น่ารักดีเท่ดีเออ แต่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับวันนี้พามาส่องแผงก่อนละกันนะครับเดี๋ยวผมมารีวิวเต็มๆอีกทีนะครับแล้วก็ แล้วก็เซตใหญ่นะครับเซตใหญ่ที่เป็น เอ่อที่เป็นเซต หกกล่องหกกล่องเป็นกล่องสุ่มหกกล่องนะครับว่ามันจะมีตัวไหนบ้างได้ตัวอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมจะมา แกะให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวรอรอชิ้นรอชิ้นงานมาก่อนนะครับรอของมาก่อนนะ นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยละกันนะครับผมเดี๋ยวรอมาชมกล่องสุ่มของเจ้าตัว Saint Seiya ตัวนี้กันนะครับงานของค่ายไหนเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลก่อนนะไม่แน่ใจว่าเป็นของค่ายไหนเนี่ยนี่ค่ายค่ายชื่อค่ายมัน อะไรวะเนี่ยอ่านว่า อ่านว่าอะไรวะ อะไรสักอย่างอะรูปตัวมดนะครับอืม โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ